ย่ามพระ หมายถึง ถุงผ้าสำหรับใส่ของใช้จำเป็นเล็กๆน้อยๆของพระสงฆ์ มีหูหิ้วเพื่อความสะดวกสบายในการถือ บางครั้งเราก็เรียกว่า ถุงย่าม ซึ่งย่ามพระนั้นเป็นหนึ่งในเครื่องบริขารปัจจุบันที่ถูกรวมในการจัดเซตสำหรับการบวชพระใหม่ และมีการนำไปถวายพระโดยไม่เจาะจงอีกด้วย ย่ามพระเปรียบเสมือนกระเป๋า หรือถุงสำหรับใส่ของ โดยธรรมเนียมในการใช้ย่ามของพระ จะไม่นิยมสะพายย่ามพระขณะที่เดินในบริเวณวัด หรือในละแวกหมู่บ้าน แต่จะนิยมคล้องที่แขนซ้าย เดินไปอย่างสำรวม เมื่อเข้าไปในพิธีการต่างๆ ทั้งในวัดและในบ้าน โดยมากจะรวบถือที่หูหิ้วด้านซ้าย โดยขณะที่นั่งในพิธี หรือบนธรรมาสน์จะวางย่ามไว้ที่ด้านซ้ายมืออยู่เสมอ ถามว่าย่ามพระควรมีสีอะไร ย่ามพระมีหลากหลายสีให้เลือกใช้งาน ซึ่งตามพระธรรมวินัยนั้น โดยปกติแล้วจะไม่ได้มีการบัญญัติข้อบังคับเอาไว้ ว่าควรใช้สีอะไร โดยมากจะนิยมใช้เป็นตามจีวรของพระสงฆ์ เช่น สีทอง สีเหลืองส้ม สีกลักดำ สีแก่นขนุน สีพระราชทาน เป็นต้น และจะใช้เป็นสีสันต่างๆ ก็สามารถอนุโลมได้ ถือว่าไม่ผิดพระธรรมวินัยแต่อย่างใด อานิสงส์ของการถวายย่ามพระ อานิสงส์หมายถึง ผลแห่งกุศลกรรม หรือผลบุญ แปลรวมๆหมายถึง ผลที่ได้จากการประกอบความดีต่างๆ เมื่อทำความดีแล้ว ความดีย่อมให้อานิสงส์เป็นคุณความดี ซึ่งต่อมา คุณความดีนั้นก็จะส่งผล สนองกลับมายังผู้ทำ ในรูปแบบต่างๆ ตามเหตุปัจจัยที่ทำไป เปรียบเสมือนเมื่อเราปลูกมะม่วง ลูกที่ได้ ออกมาก็ย่อมเป็นมะม่วง ในเวลาต่อมา ลูกมะม่วงนั้นก็ให้ผลที่น่าชื่นใจ คือนำไปทานและมีรสชาติที่อร่อย หรือนำไปขายก็งอกเงยขึ้นมาเป็นเงิน เช่นเดียวกับอานิสงส์ของการถวายของต่างๆให้กับพระสงฆ์ ของที่นำไปถวาย พระสงฆ์สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เป็นความสุขทางกาย และผู้ถวายก็ได้ความสุขทางใจ เท่ากับว่ามีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ ซึ่งอานิสงส์ของการถวายย่ามพระก็มีมากมาย การถวายย่ามพระทำให้เราแคล้วคลาดจากเหตุเภทภัยต่างๆ การถวายย่ามพระจะทำให้เรามีกิน มีใช้ ไม่ขัดสน อุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อมในทุกๆด้าน การถวายย่ามพระ เปรียบได้กับการมอบคลังสมบัติ ซึ่งนั่นจะคืนสนองกลับมายังผู้ให้ การถวายย่ามพระทำให้เรากลายเป็นผู้รักษาสมบัติไว้ได้ สมบัติไม่รั่วไหล หรือสูญหายไป ย่ามพระหาได้ง่ายมากในสมัยปัจจุบันนี้ เราอยากถวายสีอะไร อยากถวายให้พระองค์ไหน อยากถวายให้พระวัดใด ย่อมได้ทั้งนั้น แค่เพียงแต่ว่าเราอยากจะถวายย่าม กุศลผลบุญก็มาตกที่เราแล้ว